ครับนี่คือ อุทยานป่าหินนะครับ ที่เมืองคุนหมิงประเทศจีน ก็ถือได้ว่าเป็นป่าหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ความงามและความมหัศจรรย์ของอุทยานป่าหินแห่งนี้นะครับ ทำให้ท่านตื่นตาตื่นใจกับหินหลากหลายชนิด ที่มีรูปร่างพิจิตรพิสดารนะครับ มองดูเหมือนภูผาบ้าง เหมือนนางในวรรณคดีบ้าง เส้นทางดูวนเวียนเร้นลับนะครับดุจ เขาวงกตเลยก็ว่าได้ นะครับเราจะมีเส้นทางเดินทอดยาวไปเรื่อยๆ เดินวนเวียนนะครับในบริเวณอุทยานป่าหิน จากตรงที่เราเดินนะครับก็จะมีรถ นะครับให้เรานั่ง ชมป่าหินนะครับที่รายล้อมไปทั้งสองข้างทาง พื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ ต้องนั่งรถเกือบ3 กิโลนะครับเพื่อจะ ชมความงามนะครับของอุทยานป่าหินแห่งนี้ สังเกตดูนะครับว่า หินนะครับ ที่โผล่ขึ้นมากลางท้องทุ่งนะครับ กว้างใหญ่มาก และรูปทรงต่างๆก็ แปลกๆแต่ท่านจินตนาการเอานะครับว่า จะเหมือนมันรูปอะไรนะครับ รถจะพาเราไปเรื่อยๆนะครับ มองชมความงามของป่าหิน ที่เกิดขึ้นมาหลายล้านปี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตรงนี้จะ ก่อนเคยจะเป็นทะเลมาก่อน นะครับเรา เห็นสภาพในปัจจุบันนี้แทบไม่หลงเหลือความ เป็นทะเลอยู่เลยนะครับ ความสวยงามของ ป่าหินนะครับที่ขึ้นอยู่กระจัดกระจายอยู่ นะครับเราสามารถนั่งรถมองดู ชมได้นะครับ ทั้งสองข้างทางนั้นจะเห็นป่าหินอย่างนี้ยาวเหยียดไปเลย สวยงามครับ ก็ จะเป็นจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะต้องลงรถ